สวัสดีค่ะ วันนี้ก็รักโดยตัวเองโดยการที่ให้รางวัลตัวเองนะคะ คือการซื้อกางเกงค่ะ กางเกงตัวแรกซื้อในราคา 52 บาท สั่งไปประมาณ 2-3 วันก็กางเกงก็ส่งมาค่ะ อย่างในรูปกางเกงจะเป็นลายสีทองดำนะคะ ทองเหลืองๆดำๆนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมนะ ราคา 52 บาทก็สมกับราคาค่ะ มันก็บางๆ ไม่หนามาก ผ้าก็ มันก็จะสากๆหน่อยค่ะ มีความยืดหยุ่นแต่ก็สากแล้วก็บางเนาะ แต่ก็สมราคา 52 บาทค่ะ สำหรับชิ้นที่2ก็จะเป็นผ้า เป็นผ้าไทยนะคะ จะเป็นสีทอง มีสีเขียว มันเป็นลายที่สวยมากเลยค่ะ ตอนสั่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวละ 250 นะคะ สั่งไป 1 อาทิตย์แล้วก็ยังไม่ได้ ก็ถาม ก็อินบ็อกซ์เข้าไปถามร้านว่าเริ่มส่งของหรือยังคะ อะไรเงี้ย เขาก็บอกเขาจะเช็คสต็อกให้ค่ะ เช็คสต็อกเสร็จก็2 วัน 2-3 วันถึงได้มา แต่ว่าสั่งไป2ตัวได้มาตัวเดียว แต่ว่าสินค้าเขาก็ดีนะคะ ก็ตามราคาค่ะ หมายถึงว่ามันก็ค่อนข้างเนียบค่ะ เนียบแล้วลายสวยดีค่ะ ก็แต่ส่งช้าค่ะ <laughs> แต่สีสวยเลยนะคะ